ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกเขาเคยต่อสู้กับทีมจากราชวงศ์เทียนซ่งมาแล้ว ทีมของราชวงศ์เทียนซ่งนั้นแข็งแกร่งเพียงพอที่จะต้านทานพวกเขาได้ ถ้าเราพึ่งพาแค่เพียงทีมของเรา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าหยางเทียนเซียวเซียวติดต่อกลุ่มอื่นๆและขอให้พวกเขาเข้าร่วมกับเรา กู่หยานกล่าวและมองไปที่หญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีดำ แม้ว่านางจะอ่อนแอที่สุดในทีมแต่สถานะของนางก็สูงส่งอย่างมากตกลง หญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีดำพยักหน้า ปรากฏแมลงบินพุ่งออกจากแขนของนางขณะที่นางสะบัดแขน กู่หยานและคนอื่นๆยืนอยู่ที่เดิม หลังจากผ่านไปครึ่งวันอีกทีมของอาณาจักรคอสมอสก็วิ่งไปที่แห่งนั้นโดยมีแมลงนำทางกู่หยานเจ้าต้องการที่จะให้เราทำอะไร ชายผมสีน้ำตาลถาม ทีมนี้ประกอบไปด้วยคน7คนและชายผมสีน้ำตาลซึ่งเป็นผู้นำคือบุคคลที่ติดอันดับที่6ของฉางกง หลิงเสวียหยูอยู่ไหน กู่หยานถามชายคนนั้นชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียว ดังนั้นเขาจึงแยกตัวไปตั้งแต่3วันก่อน ฉางกงกล่าว นั่นเยี่ยมมากเขาจะไม่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ กู่หยานกล่าวและยิ้มอย่างเย็นชาโอกาสที่ดี ฉางกงถามในขณะที่มองเขาด้วยความประหลาดใจ มันมีบางเรื่องเกิดขึ้น กู่หยานเริ่มพูด หลังจากผ่านไปชั่วครู่หนึ่ง อะไรนะ หยางเทียน ฉางกงรู้สึกประหลาดใจ หลังจากได้ยินสิ่งที่กู่หยานพูดใช่เขาคือหยางเทียนมันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม กู่หยานกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ทีมจากราชวงศ์เทียนซ่งนั้นทรงพลังมาก เราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเราจึงต้องร่วมมือกันเพื่อฆ่าหยางเทียนตกลง ฉางกงผงกศีรษะโดยไม่ลังเลและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยแสงไฟอันน่าสะพรึง เซียวเซียวเจ้าสามารถหาตำแหน่งของทีมจากราชวงศ์เทียนซ่งได้ไหม กู่หยานถาม ได้ข้าปล่อยให้พวกมันติดตามพวกเขาตอนเราต่อสู้ หญิงสาวชุดดำกล่าวขณะที่พยักหน้า จากนั้นแมลงก็บินออกไปอีกครั้ง ตามเขาไปและฆ่าเขาซะ กู่หยานยิ้มอย่างเย็นชาต่อจากนั้นนักรบทั้ง 14 คนจากทั้งสองทีมก็มุ่งหน้าไปยังทิศที่เจียงวู่เฉิงและเพื่อนของเขาพักอยู่ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้พบกับเจียงวู่เฉิงและเพื่อนทั้ง5คนของเขา เจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆกำลังเดินผ่านป่าทึบทันใดนั้นเสียงลมกันโชกที่รุนแรงก็ดังขึ้นพวกเขาหันไปมองและพบกลุ่มนักรบวิ่งเข้าหาพวกเขาเวนใบหน้าของเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนไปอาณาจักรคอสมอสทำไมถึงเยอะขนาดนี้สองทีมร่วมมือกันการแสดงออกทางสีหน้าของไปหลีเฉิงหยางจู่ซวนและคนอื่นๆเปลี่ยนไปทันทีท้ายที่สุดอาณาจักรคอสมอสเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่หากมีเพียงหนึ่งทีมพวกเขาจะสามารถต้านทานได้อย่างไรก็ตามหากทั้งสองทีมร่วมมือกันพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยบนอากาศเหล่าราชาจากราชวงศ์และผู้เชี่ยวชาญจากนิกายโบราณต่างถอนหายในขณะที่ดูสิ่งนี้เกิดขึ้นทีมจากราชวงศ์เทียนซ่งจบแล้วมันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์สำหรับอาณาจักรเล็กๆที่สามารถอยู่ได้นานแต่พวกเขาได้มาถึงขีดจำกัดแล้วทั้งสองทีมจากอาณาจักรคอสมอสต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับ6คนของราชวงศ์เทียนซ่งต้าซือขมวดคิ้วภายในป่าทึบหนีรีบหนีเร็วเข้าในฐานะผู้นำเจียงวู่เฉิงสั่งให้พวกเขาถอยกลับทันทีเนื่องจากความแตกต่างในความแข็งแกร่งโอกาสเดียวของพวกเขามีเพียงหลบหนี 55 เจ้าคิดว่าจะสามารถหลบหนีไปได้กู่หยานคำรามเสียงต่ำกู่หยานคนไหนคือหยางเทียนฉางกงถามด้วยเสียงต่ำนั่นเขากู่หยานกล่าวขณะที่ดวงตาของเขาจดจ่อไปกับหยางจู่ซวนผู้ซึ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็วมันคือเขาดวงตาของฉางกงทอประกายเย็นชาฆ่าเขาไหลร่างพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงนักรบทั้ง14คนจากอาณาจักรคอสมอสกำลังวิ่งเข้าหาหยางจู่ซวนอะไรเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจมีหลายคนต้องการที่จะฆ่าพี่สองเจียงวู่เฉิงหันกลับมาและปรากฏตัวขึ้นข้างๆหยางจู่ซวนโดยไม่ลังเลไปให้พ้นหน้าข้าเจียงวู่เฉิงคำรามขณะที่ดาบสะบั้นชีพที่ผสานไปด้วยแก่นแท้ทั้งสามเปล่งรัศมีสูงตระหง่านเงาของดาบโค้งออกมาราวกับแยกท้องฟ้าออกจากผืนโลกกระบวนท่าที่สามของเพลงดาบเสียสละกระบวนท่าที่เขาเพิ่งจะทำความเข้าใจคือกระบวนท่าสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดของเจียงวู่เฉิงอาศัยเพียงเจ้าขู่หยานเย้ยหยันและมองไปที่เจียงวู่เฉิงเขาฟันออกไปราวกับสายฟ้าฟาดพวกเขาปะทะกันจากนั้นเจียงวู่เฉิงและกู่หยานก็ถูกผลักออกจากกันในเวลาเดียวกันกู่หยานตกใจอย่างมากครั้งนี้แล้วเขาสามารถเอาชนะเจียงวู่เฉิงได้ด้วยพละกำลังแต่ตอนนี้พละกำลังของพวกเขานั้นแทบจะเท่าเทียมกันแม้ว่ากูหยานจะถูกต้านไว้โดยเจียงวู่เฉิงแต่นักรบอีก10คนก็ปรากฏตัวต่อหน้าอย่างจู่ซวนในเวลานี้การโจมตีเริ่มถี่ขึ้นที่สองระวังตัวด้วยเจียงวู่เฉิงตะโกนอย่างกระทันหัน ในขณะนั้นหยางจู่ซวนมีสีหน้าจริงจังมากเมื่อเห็นการโจมตีที่พุ่งเข้าหาดวงตาของเขาก็เปล่งประกายความบ้าคลั่งรัศมีพลังที่น่าหวาดหวั่นก็เปล่งประกายจากตัวของหยางจู่ซวนพลังออร่านี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกคนในเวลาเดียวกันกระแสพลังลมปราณแก่นทองคำที่ดุเดือดก็ท่วมท้นทั่วบริเวณพลังลมปราณแก่นทองคำครอบคลุมทั่วร่างกายของหยางจู่ซวนทำให้เขาดูเหมือนเทพเจ้าจากสวรรค์มาจุติต่อจากนั้นหยางจู่ซวนคำรามและกวัดแกว่งดาบของเขา เขาเหวี่ยงดาบของเขา3 ครั้งติดต่อกันตัดผ่านอากาศและทำให้ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยคลื่นที่กระเพื่อม เสียงคำรามที่ดุร้ายและสวรรค์และโลกรามกับจะถูกแยกออกจากกัน หลายคนถูกบังคับให้ต้องรีบหนีไปปรากฏบนยอดไม้ หลังจากฟื้นสภาพของพวกเขาทั้งหมดก็มองไปยังร่างที่ถูกปกคลุมด้วยพลังลมปราณแก่นทองคำ ร่างนั้นคือหยางจู่ซวนนี่มัน เจียงวู่เฉิง ซูรูและคนอื่นๆต่างก็มองไปที่หยางจู่ซวนด้วยความประหลาดใจที่เต็มอยู่บนใบหน้า เพราะในขณะที่รัศมีที่เปล่งออกมาจากร่างของหยางจู่ซวน เขานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าเจียงวู่เฉิงมากและพลังลมปราณที่ปกคลุมอยู่บนร่างของเขาก็น่าเกรงขามเช่นกัน วิชาสวรรค์ชั้นสูง ดวงตาของกู่หยานหดตัวลงขณะที่พูด หยางเทียน เป็นเจ้า หยางจู่ซวนพึมพำในลำคอและมองไปที่เจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังพวกเขา พวกเขาตามข้ามา น้องสามเจ้าควรที่จะพาพวกเขาหนีไป ทิ้งเจ้าไว้ที่นี่และหนีไปเจ้าพูดอะไรนะ เจียงวู่เฉิงไม่ขยับสายตาของเขาเย็นชาอย่างยิ่ง ไม่มีใครสามารถหนีไปได้ กู่หยันคำรามและนักรบจากอาณาจักรคอสมอสก็พุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง ฆ่าพวกเขาซะ เจียงวู่เฉิงคำรามและเป็นคนแรกที่พุ่งออกไป เขาต่อสู้อย่างดุเดือดกับกู่หยานซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขา ไปหลีเฉิง ซูรูและคนอื่นๆก็ลงมือเช่นกัน สงครามเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหยางจู่ซวนนั้นปกคลุมไปด้วยพลังลมปราณแก่นแท้ทองคำและถือดาบไว้เหมือนกับซาตาน เขาได้สู้กับอัจฉริยะทั้ง6ของอาณาจักรคอสมอสด้วยตัวคนเดียวในเวลาเดียวกันฉางกงที่อยู่ในอันดับที่6ก็เป็นหนึ่งในอัจฉริยะกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่สู้กันมาสักพักสถานการณ์ของหยางจู่ซวนยิ่งเหนือกว่าหนึ่งคนหนึ่งกระบี่ต่อสู้กับอัจฉริยะทั้ง6ในเวลาเดียวกัน ช่างน่าอัศจรรย์เขาสู้กับคนทั้งหกได้อย่างง่ายดายจากรัศมีพลังดูเหมือนว่าพลังลมปราณของเขาจะเป็นลมปราณสวรรค์ใช่มันเป็นลมปราณสวรรค์ขั้นสูงซึ่งเป็นเทคนิคระดับสูงสุดของอาณาจักรคอสมอสเห็นได้ชัดว่าเขาปกปิดความแข็งแกร่งของเขาเพราะไม่ต้องการจะเป็นที่สนใจดูเหมือนเขาจะมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่โยเหล่าราชาและผู้เชี่ยวชาญหลายคนบนอากาศแอบถอนหายใจ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ราชาเฒ่าแห่งอาณาจักรคอสมอสที่สวมใส่เสื้อคลุมจักรพรรดิในเวลานี้ราชาเฒ่าก็มองลงมาเมื่อเขาเห็นพลังลมปราณสีทองที่ปกคลุมหยางจู่ซวนใบหน้าของเขาก็มืดมนนั่นเขาหยางเทียนคนทรยศราชาเฒ่ากำมือและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟันสนามรบข้างล่างนั้นวุ่นวายอย่างมากสามารถได้ยินเสียงการปะทะที่รุนแรงจากพลังลมปราณที่น่าหวาดหวั่นแม้ว่าความแข็งแกร่งของหยางจู่ซวนจะเพิ่มขึ้นจนมากพอที่จะสู้รบกับบรรดานักรบทั้ง6ของอาณาจักรคอสมอสแต่พวกเขากำลังต่อสู้กับทั้งสองทีมของอาณาจักรคอสมอสซึ่งมีทั้งหมด14คนแม้ว่าหยางจู่ซวนจะรับมือไว้ถึง6คนแต่ก็ยังมีอีก8คนที่ยังว่างอยู่หนึ่งในนั้นคือกู่หยานที่สามารถเอาชนะซูรูไปหลีเฉิงและคนอื่นๆบัดซบเจียงวู่เฉิงสังเกตเห็นว่าไปเยหลีเฉิงเฟิงหยูเทียนและมู่หญิงหญิงกำลังย่ำแย่ด้วยฝีมือของอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนเป็นมืดมนถึงเวลาที่ต้องใช้ทักษะลับผลาญวิญญาณเจียงวู่เฉิงหรี่ตาทักษะลับผลาญวิญญาณเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของเขา เขาจะไม่ใช้มันเว้นแต่เขาจะเผชิญกับสถานการณ์คับขัน ท้ายที่สุดทักษะลับผลาญวิญญาณได้สร้างภาระหนักหน่วงให้แก่เจียงวู่เฉิงเมื่อใช้มันแล้วเขาจะอ่อนแอลงเป็นระยะเวลาหลายวัน ในสกายวาเล่หากสูญเสียพละกำลัง นั่นหมายความว่าจะถูกกำจัดหรือสังหาร แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ เจียงวู่เฉิงตัดสินใจที่จะใช้ทักษะลับผลาญวิญญาณ แต่ในเวลานี้ ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็เริ่มปรากฏตัวออกมา อะไร ทุกคนมองไปที่แหล่งออร่าที่น่ากลัวนั้น มันเป็นนาง สตรีคนนั้น อัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอส มองดูหญิงสาวคนนี้ด้วยความประหลาดใจ นางคือซูรูในขณะนี้แขนและเส้นผมของซูรูกำลังสั่นไหว เนื่องจากออร่าที่น่ากลัวยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง เพียงไม่กี่นาทีพลังก็มาถึงระดับที่ไม่น่าเชื่อ ต่อจากนั้นดวงตาของซูรูก็เย็นชาและนางก็สะบัดมือออกไป พลังลมปราณสีฟ้าพุ่งออกมาและก่อให้เกิดฝนตกอย่างรุนแรง พลังของฝนนั้นน่าทึ่งอย่างมากมันกระจายออกและครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดในเวลาเพียงชั่วครู่พลังแห่งสายน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดก่อให้เกิดหยดน้ำแหลมคมมากมายและพุ่งไปยังอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอส นี่คืออะไร อัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสนั้นประหลาดใจอย่างมากด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาจึงไม่ยากที่จะปกป้องหยดน้ำที่แหลมคม อย่างไรก็ตามมันเป็นหนามแหลมจำนวนมากและพุ่งเข้าหาพวกเขาจากทุกทิศทางอย่างรวดเร็ว ทุกคนจากอาณาจักรคอสมอสต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงหนามแหลมเหล่านั้นซึ่งทำให้เจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆได้รับเวลาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หนีเร็ว ซูรูคำรามเสียงต่ำและน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความวิตกกังวล น้องสี่ เจียงวู่เฉิงมองไปที่ซูรูและจากไปโดยไม่ลังเลไป ทันทีที่เจียงวู่เฉิง หยางจู่ซวน ไปหลีเฉิง เฟิงหยูเทียนและมู่หญิงหญิงหนีออกไปได้และเข้าไปในป่าทึบซูรูก็หนีตามเจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆ พลังของกระแสน้ำสีฟ้านั้นไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยอย่างน้อยก็จนกว่าซูรูจะออกไปจากจุดนั้นพลังแห่งสายน้ำก็หยุดลงเช่นกัน ทุกคนที่มาจากอาณาจักรคอสมอสปรากฏตัวบนยอดไม้และมองดูร่างของเจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆหายไป ใบหน้าของพวกเขาแข็งทื่อพวกเขากำลังหลบหนี กู่หยานคำรามในลำคอ มันเกิดความคาดหมายของพวกเราถึงแม้ว่าพวกเขาจะมาจากอาณาจักรเล็กๆ พวกเขาแข็งแกร่งอย่างมาก เรารู้ว่ามันยากที่จะต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงและหยางจู่ซวนแต่เราก็คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะมีสตรีที่น่าหวาดกลัวอีก ฉางกงพูดขณะที่ส่ายหัว สิ่งที่ซูรูทำให้พวกเขาตกใจอย่างมาก แม้ว่าซูรูจะมีเพียงคนเดียวแต่นางก็สามารถที่จะยื้อพวกเขาทั้ง14คนไว้ได้พวกเขาเพิ่งจะหนีไป กู่หยานพูดเซียวเซียว พวกมันไปกันที่ไหน หญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีดำขมวดคิ้วและพูดเสียงเบาว่าการโจมตีของผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวเกินไป ถ้าไม่มีทางเลือกนอกจากให้ความสนใจกับการป้องกันตัวเองและแมลงเกราะโลหิตของข้าก็ถูกฆ่าทิ้งไปแล้ว มันต้องใช้เวลาอีก2 ชั่วโมงในการฟักไข่ใหม่ แค่2 ชั่วโมง พวกมันคงหนีไปได้ไม่ไกลพวกเราเพียงแค่ต้องรอแค่2 ชั่วโมง กู่หยานกล่าว ตกลง ฉางกงพยักหน้าตอนนี้พวกเขารู้ว่าหยางจู่ซวนนั้นคือหยางเทียนจริงๆ เหล่าอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสได้กำหนดเป้าหมายไปที่ราชวงศ์เทียนซ่งไว้แล้ว พวกเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าพวกเขาจะฆ่าหยางจู่ซวนได้ แต่ในขณะนั้น ทุกคนอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น จากนั้นก็มีร่างที่สวมชุดคลุมสีเลือดปรากฏขึ้นบนยอดไม้ที่อยู่ถัดไปจากเหล่าอาณาจักรคอสมอส มันเป็นชายหนุ่มที่ดูจริงจังเขาสะพายดาบสีแดงเลือดไว้ที่หลังของเขาและมีรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เขามองอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสด้วยความสนใจ เมื่อเห็นเขาอัจฉริยะจากอาณาจักรคอสมอสก็เปลี่ยนสีหน้าของพวกเขา หลิงเสวียอยู่ ดาบโลหิตหลิงเสวียอยู่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรคอสมอส เขาอยู่ที่อันดับ2ของการจัดอันดับหลิงเสวียอยู่และเมิ่งหวูเทียนผู้ซึ่งได้รับอันดับที่1 พวกเขานั้นเป็นที่รู้จักในฐานะสัตว์ประหลาดทั้งสองแห่งเทศกาลไล่ล่าสุดตะวันออก แม้ว่าเขาจะมาจากอาณาจักรคอสมอสแต่หลิงเสวียอยู่ก็แข็งแกร่งมากจนเขาสามารถจะเดินทางลำพังภายในสกายวัลเล่ได้ แม้ว่าจะมีเพียงเขาแค่คนเดียวแต่เขาก็สามารถเอาชนะอาณาจักรระดับกลางได้การแสดงออกของกู่หยานและฉางไม่เป็นธรรมชาติเมื่อพวกเขาเห็นหลิงเสวียอยู่ พวกเขารู้ว่าหยางจู่ซวนนั้นเป็นโอกาสสำหรับพวกเขา แต่มันจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกหากว่าหลิงเสวียอยู่เข้าร่วม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ